สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่การพูดคุยสำรวจประเด็นเศรษฐกิจที่เอ่อกำลังอยู่ในความสนใจอย่างมากเลยนะครับ ตอนนี้นั่นก็คือสถานการณ์เงินบาทที่แข็งค่าขึ้นต่อเนื่อง หลายท่านคงสังเกตเห็นแล้วนะครับ ค่าเงินบาทเทียบกับดอลลาร์สหรัฐนี่ แข็งแกร่งขึ้น แตะระดับที่อืมน่าจับตามองมากในช่วงหลายเดือนมานี้
ใช่ค่ะ เป็นสถานการณ์ที่ส่งผลกระทบเป็นวงกว้างเลยนะคะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งกับภาคการส่งออก ซึ่งเอ่อถือเป็นหัวใจสำคัญของเศรษฐกิจไทยเรามาตลอด
วันนี้เราจะมาลองดูกันนะครับ จากข้อมูลเก่าบทความล่าสุดที่เน้นไปที่ข้อสั่งการของคุณอนุทินชาญวีรกูล นายกรัฐมนตรีที่ท่านมอบหมายให้ทีมเศรษฐกิจเร่งดูแนวทางรับมือ เราจะมาทำความเข้าใจกันว่า เอ๊ะ การแข่งค่าของเงินบาทครั้งนี้ มันส่งผลกระทบยังไง ใครได้รับผลกระทบโดยตรงบ้าง เรารัฐบาลมองเรื่องนี้ยังไง และกำลังพิจารณาทางออกอะไรอยู่บ้างครับ
และที่สำคัญไม่แพ้กันนะคะ คือแรงกดดันที่ผู้ส่งออกกำลังเจออยู่ตอนนี้ ซึ่งก็หนักหน่วงพอสมควร รวมถึงมุมมองคำเตือนจากนักเศรษฐศาสตร์ เกี่ยวกับผลกระทบต่อความสามารถในการแข่งขันของไทยในตลาดโลก แล้วก็ภาพรวมเศรษฐกิจระยะต่อไปด้วยค่ะ ซึ่งดูเหมือนว่าจะเป็นโจทย์ที่ อืม ท้าทายมากทีเดียว
เอาล่ะครับ ลองมาดูสถานการณ์ปัจจุบันกันก่อนเลย ข้อมูลจากตลาดการเงินเนี่ยชัดเจนเลย เงินบาทแข็งค่าขึ้น แตะระดับสูงสุดในรอบหลายเดือนเมื่อเทียบกับดอลลาร์ การเปลี่ยนแปลงนี้ไม่ใช่แค่ตัวเลขบนหน้าจอนะครับ แต่มันส่งผลกระทบจริง ๆ กับผู้ประกอบการ
ถูกต้องค่ะ ผลกระทบที่เห็นได้ชัดเจนเลย แล้วก็เกิดขึ้นทันทีคือ มูลค่าส่งออกของไทยพอคิดเป็นดอลลาร์สหรัฐ มันลดลงโดยอัตโนมัติเลย ลองนึกภาพตามนะคะ ผู้ส่งออกขายของได้ราคาเท่าเดิมเป็นเงินสกุลต่างประเทศ แต่พอแลกกลับมาเป็นเงินบาทอ่ะพวกเขากลับได้เงินน้อยลง สวนทางกับต้นทุนการผลิต ทั้งค่าแรง ค่าวัตถุดิบ ค่าขนส่งที่มันไม่ได้ลดลงตาม หรือบางทีอาจจะสูงขึ้นด้วยซ้ำค่ะ
อ๋อครับ นั่นเท่ากับว่าส่วนต่างกำไรของผู้ประกอบการก็ถูกบีบให้แคบลงไปอีก หลีกเลี่ยงไม่ได้เลย ซึ่งก็ส่งผลกระทบโดยตรงต่อสภาพคล่อง แล้วก็อาจจะกระทบถึงความสามารถในการจ้างงานหรือการลงทุนต่อไปอีกด้วยซ้ำ
ค่ะ แล้วประเด็นที่น่ากังวลยิ่งกว่านั้นนะคะ คือคำเตือนจากนักเศรษฐศาสตร์หลายท่าน ถ้าเงินบาทแข็งค่าต่อเนื่องจนหลุดออกจากระดับที่ควรจะเป็น หรือที่เราเรียกกันว่าระดับสมดุลมากเกินไป อาจส่งผลให้สินค้าไทยเราเนี่ยมีราคาแพงขึ้น เมื่อเทียบกับสินค้าจากประเทศคู่แข่ง ที่ค่าเงินเขาไม่ได้แข็งเท่าเรา นี่คือการเสียความสามารถในการแข่งขันโดยตรงเลยนะคะ ลูกค้าต่างชาติอาจจะหันไปซื้อสินค้าจากประเทศอื่นแทน
แล้วผลกระทบมันจะหยุดอยู่แค่ผู้ส่งออกแต่ละรายหรือเอ่อกลุ่มอุตสาหกรรมบางกลุ่มไหมครับ หรือมันจะลามไปถึงภาพรวมเศรษฐกิจของประเทศเลย
เศรษฐกิจไทยมานานแล้วนะคะ ถ้าภาคส่งออกสะดุดลงแบบว่ามีนัยยะสำคัญเลย ก็ย่อมส่งผลกระทบต่ออัตราการเติบโตทางเศรษฐกิจหรือ จี ดี พี ในไตรมาสต่อๆไปอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ นี่จึงเป็นสาเหตุที่ทำให้รัฐบาล โดยเฉพาะท่านนายก แสดงความกังวลออกมาอย่างชัดเจนค่ะ
ซึ่งคือเชื่อมโยงไปถึงท่าทีล่าสุดของคุณอนุทินชาญวีรกูล นายกรัฐมนตรีนะครับที่ออกมาสื่อสารชัดเจนว่า รัฐบาลกำลังจับตาสถานการณ์นี้ใกล้ชิดมาก แล้วก็ได้สั่งการให้ทีมเศรษฐกิจ ซึ่งก็มีหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ยเร่งหารือเพื่อหามาตรการบรรเทาผลกระทบ ให้กับผู้ส่งออกและภาคอุตสาหกรรมโดยด่วน
การที่ผู้นำรัฐบาลออกมาแสดงท่าทีแล้วก็สั่งการอย่างรวดเร็วแบบนี้ ถือเป็นสัญญาณที่สำคัญนะคะ อย่างน้อยก็แสดงให้เห็นว่ารัฐบาลตระหนักถึงความเร่งด่วน แล้วก็ความรุนแรงของผลกระทบที่อาจจะเกิดขึ้นได้ค่ะ
ครับ แล้วพอมีรายละเอียดไหมครับว่ามาตรการที่ทีมเศรษฐกิจกำลังดูกันอยู่นี่ มันมีหน้าตาหรือแนวทางเป็นยังไงบ้างครับ เท่าที่ข้อมูลเรามีตอนนี้
จากรายงานข่าวระบุว่ากำลังจะมีการหารือร่วมกันระหว่างหน่วยงานหลักๆ อย่างกระทรวงการคลัง แล้วก็ธนาคารแห่งประเทศไทยหรือธปทค่ะ เพื่อพิจารณาแนวทางที่เป็นไปได้ แนวทางแรกที่ถูกพูดถึงคือการดูแลเสถียรภาพค่าเงินบาท พยายามบริหารจัดการให้อยู่ในกรอบสมดุลนะคะ
คำว่ากรอบสมดุลนี้เอ่อพอจะอธิบายให้เข้าใจง่าย ๆ ได้ไหมครับว่าหมายถึงอะไร
ค่ะ กรอบสมดุลในที่นี้ก็หมายถึงการพยายามดูแลไม่ให้ค่าเงินบาทแข็งค่า หรืออ่อนค่าเร็วเกินไป หรือผันผวนมากจนเกินไป จนส่งผลกระทบต่อภาคเศรษฐกิจจริงอย่างรุนแรง อาจจะมีการใช้เครื่องมือทางการเงินของธนาคารกลางเข้ามาช่วยบ้าง เพื่อชะลอความผันผวน แต่ก็ต้องทำอย่างระมัดระวังนะคะ ไม่ใช่การฝืนทิศทางตลาดในระยะยาว หรือไปกำหนดเป้าหมายค่าเงินตายตัว เป็นการลดความผันผวนระยะสั้นมากกว่าค่ะ
ฟังดูเป็นการดำเนินการที่เอ่อ ละเอียดอ่อน แล้วก็ต้องชั่งน้ำหนักผลกระทบหลายด้านมาก ๆ เลยนะครับ
ละเอียดอ่อนมากค่ะ เพราะการเข้าไปแทรกแซงค่าเงินมีทั้งผลดีผลเสีย นอกจากเรื่องการดูแลค่าเงินโดยตรงแล้ว แนวทางที่ สอง ที่คาดว่าจะมีการพิจารณาก็คือ มาตรการช่วยเหลือผู้ประกอบการส่งออกโดยตรงเลย อาจจะเป็นในรูปแบบของมาตรการทางการเงิน อย่างเช่น การให้สินเชื่อดอกเบี้ยต่ำหรือซอฟท์โลนนะคะ หรือมาตรการทางการคลัง เช่น การลดภาระภาษีบางอย่าง หรือสนับสนุนค่าใช้จ่ายบางส่วนเพื่อช่วยประคองให้ผู้ประกอบการที่โดนผลกระทบหนักๆ สามารถดำเนินธุรกิจต่อไปได้
นอกจากการช่วยเหลือเฉพาะหน้าแบบนี้แล้ว มีการมองไปถึงการแก้ปัญหาในเชิงโครงสร้างหรือระยะยาวด้วยไหมครับ
มีการพูดถึงอยู่บ้างค่ะ แนวทางที่ สาม คือการส่งเสริมให้ผู้ประกอบการขยายตลาดส่งออกไปตลาดใหม่ๆ ที่มีศักยภาพ หรือกระจายความเสี่ยงไปในหลาย ๆ ตลาดมากขึ้น ไม่พึ่งพิงตลาดหลักเดิมอย่างเดียว เพื่อลดผลกระทบจากความผันผวนของเศรษฐกิจโลก หรืออัตราแลกเปลี่ยนในตลาดใดตลาดหนึ่ง โดยเฉพาะค่ะ
แต่ดูเหมือนว่าท่านนายกจะเน้นย้ำเรื่องความรอบคอบในการดำเนินมาตรการเหล่านี้มากเลยนะครับ โดยเฉพาะเรื่องการเข้าไปดูแลค่าเงิน
ถูกต้องค่ะ ท่านนายกเน้นย้ำว่าการดำเนินการใด ๆ โดยเฉพาะการใช้เครื่องมือเพื่อดูแลค่าเงิน ต้องทำอย่างรอบคอบที่สุด เพื่อไม่ให้การแก้ปัญหาระยะสั้น กลับกลายเป็นสร้างปัญหาใหม่ หรือส่งผลกระทบต่อเสถียรภาพทางการเงินและเศรษฐกิจของประเทศในระยะยาวแทน
การเน้นความรอบคอบมาก ๆ แบบนี้ มีความเสี่ยงไหมครับว่าจะกลายเป็นแบบว่าดำเนินการช้าไปจนผู้ส่งออกบางรายอาจจะสายเกินแก้ หรือทนรับภาระไม่ไหว
นั่นเป็นประเด็นที่ท้าทายอย่างยิ่งเลยค่ะ นี่คือจุดที่ยากที่สุดเลยก็ว่าได้ การหาจุดสมดุล ระหว่างการออกมาตรการช่วยเหลืออย่างรวดเร็วทันท่วงที เพื่อบรรเทาความเดือดร้อนของผู้ประกอบการ กับการรักษาเสถียรภาพทางเศรษฐกิจมหภาค แล้วก็ความน่าเชื่อถือของนโยบายการเงินในระยะยาว การแทรกแซงค่าเงิน ถ้าทำมากไปหรือผิดจังหวะ มันเหมือนพยายามว่ายทวนกระแสน้ำเชี่ยวนะคะ อาจต้องใช้ทรัพยากรหรือเงินทุนสำรองระหว่างประเทศจำนวนมหาศาล และที่สำคัญอาจส่งผลกระทบต่อความเชื่อมั่นของนักลงทุนทั้งในและต่างประเทศได้ ถ้าเขามองว่าเป็นการบิดเบือนกลไกตลาด หรือทำให้คาดการณ์ทิศทางนโยบายได้ยากขึ้นค่ะ
อ๋อ เข้าใจเลยครับว่าเป็นโจทย์ที่ยากจริง ๆ ทีนี้ลองเปลี่ยนมุมมาฟังเสียงสะท้อนจากฝั่งภาคธุรกิจบ้าง ซึ่งเป็นผู้ได้รับผลกระทบโดยตรงเลย แน่นอนว่าพวกเขาย่อมมีความกังวล และก็น่าจะมีข้อเสนอแนะออกมานะครับ
ใช่ค่ะ ทางสมาคมผู้ส่งออกไทยได้แสดงความกังวลต่อสถานการณ์นี้อย่างชัดเจน และสิ่งที่น่าสนใจคือ ข้อเรียกร้องของเขาไม่ได้จำกัดอยู่แค่มาตรการช่วยเหลือเฉพาะหน้าเท่านั้น แต่ยังมองไปถึงการแก้ปัญหาเชิงโครงสร้างด้วยค่ะ
เขาเสนออะไรที่ลึกไปกว่านั้นครับ
ภาคธุรกิจเรียกร้องให้ภาครัฐพิจารณามาตรการในเชิงรุกมากขึ้นค่ะ คือมองไปข้างหน้าเพื่อสร้างภูมิคุ้มกันระยะยาว ไม่ใช่แค่การตั้งรับหรือแก้ปัญหาเฉพาะหน้าที่เกิดขึ้นเท่านั้น ตัวอย่างข้อเสนอที่น่าสนใจนะคะ คือ การส่งเสริมให้เกิดการใช้เงินสกุลท้องถิ่น หรือ local currency settlement ในการค้าขายระหว่างประเทศให้มากขึ้น โดยเฉพาะกับประเทศคู่ค้าในภูมิภาค เพื่อลดการพึ่งพิงเงินดอลลาร์สหรัฐ ซึ่งมักจะมีความผันผวนสูง แล้วก็ช่วยลดความเสี่ยงจากอัตราแลกเปลี่ยนได้โดยตรงค่ะ
อันนี้น่าสนใจมากครับ เป็นการปรับเปลี่ยนโครงสร้างการค้าและการชำระเงินเลยทีเดียว
นอกจากนี้ยังมีข้อเสนอให้ภาครัฐ เร่งผลักดันการเจรจาความตกลง หรือความร่วมมือทางเศรษฐกิจในระดับภูมิภาค ให้เข้มข้นยิ่งขึ้น เพื่อสร้างอำนาจต่อรองทางการค้า แล้วก็หาช่องทางลดอุปสรรคทางการค้าร่วมกัน การมีความร่วมมือที่แข็งแกร่งในภูมิภาค อาจช่วยลดทอนผลกระทบจากความผันผวนของเศรษฐกิจโลก และค่าเงินสกุลหลักได้ในระดับหนึ่งค่ะ
ฟังดูเป็นข้อเสนอที่มุ่งแก้ปัญหาที่ต้นตอในระยะยาวนะครับ แล้วในมุมมองของนักวิเคราะห์เศรษฐกิจล่ะครับ เขามองว่าการรับมือกับสถานการณ์บาทแข็งครั้งนี้ มันท้าทายมากน้อยแค่ไหนครับ
นักวิเคราะห์ส่วนใหญ่มองตรงกันนะคะ ว่าการจัดการกับปัญหาเงินบาทแข็งค่าไม่ใช่เรื่องง่ายเลย เพราะสาเหตุไม่ได้มาจากปัจจัยภายในประเทศอย่างเดียว แต่มีความเชื่อมโยงอย่างมากกับปัจจัยภายนอก ซึ่งมันซับซ้อนแล้วก็อยู่เหนือการควบคุมของเราค่ะ
ปัจจัยภายนอกที่ว่านั้นมีอะไรเป็นตัวอย่างบ้างครับ
ปัจจัยหลักๆ เลยก็คือทิศทางการเคลื่อนย้ายของเงินทุนระหว่างประเทศหรือ capital flows นะคะ เงินทุนเหล่านี้ไหลเข้าออกประเทศต่างๆ ตามสภาวะเศรษฐกิจโลก ความเชื่อมั่นนักลงทุน แล้วก็ส่วนต่างอัตราดอกเบี้ย ซึ่งเป็นปัจจัยที่เราควบคุมได้ยาก อีกปัจจัยสำคัญคือสถานการณ์ของค่าเงินดอลลาร์สหรัฐเอง ในฐานะสกุลเงินหลักของโลก การแข็งค่าหรืออ่อนค่าของดอลลาร์เนี่ยส่งผลกระทบโดยตรงต่อค่าเงินสกุลอื่น ๆ ทั่วโลกรวมถึงเงินบาทด้วย นอกจากนั้นความเชื่อมั่นของนักลงทุนที่มีต่อกลุ่มประเทศตลาดเกิดใหม่หรือ emerging markets โดยเฉพาะในภูมิภาคเอเชีย ก็มีผลอย่างมาก ถ้าภูมิภาคเอเชียดูมีแนวโน้มเติบโตดี หรือมีความเสี่ยงต่ำกว่าภูมิภาคอื่น เงินทุนก็มักจะไหลเข้ามาทำให้ค่าเงินในภูมิภาคแข็งค่าขึ้นไปในทิศทางเดียวกันค่ะ
ฟังดูแล้วเป็นปัจจัยที่ซับซ้อนและควบคุมได้ยากจริง ๆ อย่างที่ว่าเลยนะครับ
ใช่ค่ะ เราไม่สามารถควบคุมปัจจัยภายนอกเหล่านี้ได้ทั้งหมด แต่สิ่งที่นักวิเคราะห์หลายคนมองว่าเป็นสัญญาณเชิงบวกอยู่บ้าง คือการที่ท่านนายกรัฐมนตรีออกมาแสดงท่าทีและสั่งการเรื่องนี้อย่างรวดเร็ว
แต้มตอบสนองที่รวดเร็วนี้ เป็นสัญญาณบวกอย่างไรครับ ในเมื่อปัจจัยหลายอย่างก็ควบคุมไม่ได้อยู่ดี
หากเราเชื่อมโยงเรื่องนี้กับภาพที่ใหญ่ขึ้นนะคะ การที่ผู้นำรัฐบาลออกมาให้ความสำคัญ สั่งการเร่งด่วน สะท้อนที่เห็นว่ารัฐบาลตระหนักถึงความเสี่ยงที่อาจจะเกิดขึ้น ไม่ใช่แค่ผลกระทบระยะสั้นต่อผู้ส่งออกกลุ่มใดกลุ่มหนึ่ง แต่เป็นผลกระทบเชิงโครงสร้างที่อาจจะกัดกร่อนความสามารถในการแข่งขันของประเทศในระยะยาวได้ หากปล่อยให้สถานการณ์ค่าเงินบาทแข็งค่าเกินสมดุลนี้ดำเนินต่อไปโดยไม่มีการจัดการที่เหมาะสม การส่งสัญญาณว่าจะเข้ามาดูแลแล้วก็พิจารณามาตรการอย่างจริงจัง จึงช่วยสร้างความเชื่อมั่นให้กับภาคเอกชนและตลาดได้ในระดับหนึ่ง แม้ทุกคนจะทราบดีว่าการแก้ปัญหาค่าเงินเป็นเรื่องที่ซับซ้อนแล้วก็ไม่มีสูตรสำเร็จตายตัวก็ตามค่ะ
เอาล่ะครับ เราได้สำรวจแง่มุมต่างๆ ของสถานการณ์เงินบาทแข็งค่ากันมาพอสมควรแล้วนะครับ ทั้งผลกระทบ แนวทางการรับมือของรัฐบาล เสียงสะท้อนจากภาคธุรกิจ และก็มุมมองนักวิเคราะห์ ลองมาสรุปประเด็นสำคัญกันอีกครั้งนะครับ และทั้งหมดนี้มันมีความหมายหรือนัยยะสำคัญยังไงต่อเศรษฐกิจไทยในภาพรวมครับ
ได้ค่ะ เริ่มจากต้นเรื่องคือเงินบาทแข็งค่าขึ้นอย่างมีนัยยะสำคัญ ส่งผลกระทบโดยตรงต่อผู้ส่งออกทำให้รายรับรูปเงินบาทลดลงกำไรหดตัว แล้วก็อาจสูญเสียความสามารถในการแข่งขันในตลาดโลก เรื่องนี้ทำให้รัฐบาล โดยเฉพาะท่านนายก แสดงความกังวล แล้วก็สั่งการให้ทีมเศรษฐกิจเร่งหามาตรการช่วยเหลือ ซึ่งแนวทางที่พิจารณาก็มีทั้งการดูแลค่าเงินให้อยู่ในกรอบสมดุลมากขึ้น การออกมาตรการช่วยเหลือผู้ประกอบการโดยตรง แล้วก็การส่งเสริมการหาตลาดใหม่ แต่ทั้งหมดนี้อยู่ภายใต้เงื่อนไขสำคัญคือ ความรอบคอบ เพื่อไม่ให้กระทบเสถียรภาพเศรษฐกิจในระยะยาวค่ะ
ในขณะเดียวกัน ภาคธุรกิจก็แสดงความกังวลออกมา แล้วก็เรียกร้องมาตรการที่มองไปข้างหน้ามากขึ้น เน้นแก้ปัญหาเชิงโครงสร้าง เช่นการส่งเสริมการใช้เงินสกุลท้องถิ่นในการค้า การกระชับความร่วมมือทางเศรษฐกิจในภูมิภาค ส่วนนักวิเคราะห์ก็ชี้ให้เห็นถึงความซับซ้อนของปัญหา ซึ่งผูกโยงกับปัจจัยภายนอกที่เราควบคุมยาก แต่ก็มองว่าการที่รัฐบาลตื่นตัว ตอบสนองรวดเร็วถือเป็นสัญญาณที่ดี
ถูกต้องค่ะ สรุปแล้วความท้าทายหลักที่สำคัญที่สุดตอนนี้ก็คือ การสร้างสมดุลค่ะ เป็นการสร้างสมดุลระหว่างการออกมาตรการช่วยเหลือเฉพาะหน้าอย่างทันท่วงที เพื่อพยุงผู้ประกอบการที่กำลังเดือดร้อน กับการรักษาเสถียรภาพทางเศรษฐกิจและการเงินโดยรวมของประเทศในระยะยาว ซึ่งจำเป็นต้องคำนึงถึงความน่าเชื่อถือในสายตานักลงทุนด้วย ทั้งหมดนี้เกิดขึ้นท่ามกลางสภาพแวดล้อมภายนอกที่ผันผวนและควบคุมได้ยาก นี่คือโจทย์ใหญ่ที่รัฐบาลและธนาคารแห่งประเทศไทย ต้องบริหารจัดการอย่างระมัดระวังและชาญฉลาด เพื่อรักษาทั้งความสามารถในการแข่งขันของผู้ประกอบการไทย และเสถียรภาพของระบบเศรษฐกิจไทย ในเวทีโลกต่อไปค่ะ
ถือเป็นสถานการณ์ที่ต้องติดตามกันอย่างใกล้ชิดจริง ๆ ครับ ทั้งรายละเอียดของมาตรการที่จะออกมา ประสิทธิผลของมาตรการเหล่านั้น แล้วก็ผลกระทบที่จะตามมาในระยะต่อไป
ใช่ค่ะ เพราะเรื่องค่าเงินและภาคส่งออก เป็นเรื่องที่ส่งผลกระทบต่อเนื่องถึงเศรษฐกิจในภาพรวม แล้วก็ชีวิตความเป็นอยู่ของประชาชนไม่ทางใดก็ทางหนึ่ง
ก่อนจะจบการพูดคุยในวันนี้ มีประเด็นหนึ่งที่น่าสนใจ ชวนให้ขบคิดต่อจากสิ่งที่เราได้คุยกัน โดยเฉพาะจากข้อเสนอของภาคธุรกิจครับ
น่าสนใจค่ะ เชิญเลยค่ะ
ข้อเสนอเรื่องการส่งเสริมให้มีการใช้เงินสกุลท้องถิ่น ในการค้าขายระหว่างประเทศมากขึ้น และการเร่งกระชับความร่วมมือทางเศรษฐกิจในระดับภูมิภาค คำถามที่น่าคิดต่อก็คือ แนวทางเหล่านี้ซึ่งเป็นการปรับเชิงโครงสร้าง จะสามารถเข้ามามีบทบาทสำคัญในการช่วยลดความเปราะบางของเศรษฐกิจไทย ต่อความผันผวนของค่าเงินในระยะยาวได้อย่างแท้จริงมากน้อยแค่ไหน และประเทศไทยควรจะผลักดันเรื่องเหล่านี้อย่างจริงจังในระดับใด เพื่อสร้างภูมิคุ้มกันให้กับเศรษฐกิจในอนาคต นอกเหนือไปจากมาตรการระยะสั้นที่กำลังพิจารณาอยู่ครับ
เป็นคำถามที่สำคัญมากค่ะ เพราะชี้ไปที่แนวทางการสร้างความเข้มแข็งจากภายใน แล้วก็ลดการพึ่งพิงปัจจัยภายนอกที่เราควบคุมไม่ได้ ซึ่งอาจเป็นคำตอบที่ยั่งยืนกว่าในระยะยาว คงต้องติดตามดูกันต่อไปค่ะว่า ภาครัฐและภาคเอกชนจะสามารถร่วมมือกันผลักดันแนวทางเหล่านี้ให้เกิดผลเป็นรูปธรรมได้มากน้อยเพียงใด